โอ้สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับปูผิวลาดยางแล้วนะ โอ้ครึ่งนี้จะเสร็จแล้วนะแต่เหลืออีกครึ่งหนึ่งฝั่งนู้นยังไม่เสร็จเลย และนั่นก็คือสกายวอล์กมีพื้นเรียบร้อยเลยนะ เข้าเดอะมอลล์เชื่อมเดอะมอลล์เลย โอ้อีกไม่นานจะเสร็จแล้วนะ นี่ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่ทางรถไฟฟ้าเขา สร้างนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นกทม.ซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าก็วิ่งอยู่นะ มาแล้วหนึ่งมาแล้วรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ดู ซึ่งก็ทำด้วยโครงเหล็กแล้วก็พื้นคอนกรีตก็ลาดยางนะฮะ ถือว่า เป็นการก่อสร้างที่โครงการใหญ่เหมือนกันนะสะพานข้ามแยกบางกะปิ ซึ่งโครงรับก็ด้วยเสารถไฟฟ้าและก็โครงเหล็กตรงกลางอีก เชื่อหนึ่งนะครับจุดนี้จุดหน้าตลาดบางกะปินะครับ ตอนนี้เขาเชื่อมกันแล้วนะครับกับฝั่งโน้นที่ตรงลานสกายวอล์คครับเราจะเห็นว่าตัวสะพานเชื่อมกันแล้วนะครับ จุดนี้เราก็จะเห็นป้ายถนนศรีนครินทร์นะครับจะแยกไปถนนศรีนครินทร์นั่นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นแนวรถไฟฟ้าสีเหลืองไปนู่นเลยไปสถานีลำสาลี นี่คือรถเมล์แดงเนาะ รถสองแถวก็มีกรุงเทพ ซึ่งฝั่งนี้ก็เชื่อมกับสะพานที่กทม.ทำนะข้ามแยกบางกะปินี่ ข้างหน้าผมนะครับเป็นทางลงไปยังนิด้าของสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่กทม.ก่อสร้างนะครับซึ่งบูรณะปรับปรุงใหม่นะครับตัวสะพาน และตรงนั้นก็เป็นลานสกายวอล์กนะครับ ซึ่งตัวสะพานก็ปูพื้นแล้วนะครับ ข้างบนน่าจะลาดยางมอตอยแล้วมั้งฮะ เราเห็นส่วนต้นทางที่ตรงสถานีบางกะปิที่รถไฟฟ้าก่อสร้างเขากำลังลาดอยู่นะครับ และตรงไปข้างหน้าก็ไปแยกเข้าถนนศรีนครินทร์นะครับแล้วก็จะเห็นลานสกายวอล์กอยู่ตรงกลางแยกอีกจุดหนึ่งครับและนี่ก็ตลาดบางกะปินั่นเอง อันนี้คือตลาดของกินหน้าพันทิพย์นะครับมีของกินมากมายเลยนะครับ นี่ตอนเย็นๆนะครับรองเท้าก็มี ขนมก็มีนะครับ ซึ่งหน้าพันทิพย์นี้ก็จะเชื่อมกับ ตลาดบางกะปินะครับอยู่ตรงลาดพร้าว 27 นะครับ ตรงไปก็เป็นตลาดบางกะปินะครับซึ่งมีผักผลไม้ ให้เราเลือกซื้อเลือกกินกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แต่เดินเดินก็ต้องระวังรถกันนะครับ นี่ผลไม้ขายเป็นถอดเป็นถาดเป็นถ้วยนะฮะ แล้วก็มีนี่ด้วย นี่ขนมกระแหนดนะครับ มีปลาทูนะ ปลาลังนะฮะ ทองก็มี เดินเดินซื้อทองชุบก็ได้ ผลไม้ก็มี เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะ ตลาดบางกะปินะครับ ของไม่แพง ขายเป็นกองๆ ไม่แพงนะ ไม่แพง เราก็มาเดินเลือกซื้อเลือกหากันได้นะ ตลาดบางกะปิ ขนมก็มีเนี่ย เนี่ย เยอะเลย นะ เยอะแยะ ในตลาดนะครับ ก็มีครับ เนี่ย ของสดของแห้งเยอะแยะมากมายครับ มากันได้ ตลาดบางกะปิ มีรถไฟฟ้าด้วย มานะครับ ตลาดบางกะปิครับ ของกินมากมาย ผัก ไก่ อาหารทะเล ปักเป็นลานเลยฮะ มากันได้นะครับ ตลาดบางกะปิของเยอะแยะมากมาย ขายไม่แพงครับ กำละ 5 บาท 10 บาท 5 บาท 10 บาท 3 กำ 20 ก็มีนะครับ มาซื้อกันได้เลย ทุกอย่างมีหมดบางกะปิ จะทำกับข้าวนึกถึงตลาดบางกะปิ มากันนะครับ ตลาดกว้างอะนะ เดินสุดๆ ได้ของเยอะแยะมากมาย อาหารมีทุกภาคเลยนะ ผักเผือกนะครับ กลับดีกว่า เห็นอย่างนี้แล้วก็คนที่จะใช้ถนนลาดพร้าวไปเสรีไทยก็จะได้ใช้สะพานข้ามแยกบางกะปิตัวนี้อีกไม่นานครับ อีกไม่นานแล้วล่ะครับ คงจะได้ใช้แล้วล่ะครับผม นี่คือความคืบหน้าที่เราพามาให้ดูกันนะครับ นะ ข้างล่างก็กำลังจะคืนผิวนู่นรถไฟฟ้า โอ้ย เห็นรถไฟฟ้าด้วย